ารย์โตได้พบศิลาจารึกที่วัดเสด็จ บอกตำแหน่งเจดีย์โบราณริมแม่น้ำปิง ท่านจึงเดินทางไปยังเมืองนครชุม ร่วมกับเจ้าเมือง ขุดค้นเจดีย์เก่า และสิ่งที่ค้นพบคือพระซุ้มกอจำนวนมากถูกฝังไว้ใต้ฐานพระเจดีย์ของวัดพระบรมธาตุ วัดพิกุล และลานทุ่งเศรษฐี ท่านโตเห็นแม้แต่เศษพระที่แตกหักก็ยังมีพลังศักดิ์สิทธิ์ จึงนำกลับมายังวัดระฆัง พร้อมบันทึกวิธีสร้างพระลงบนใบลาน ก่อนจะนำเศษพระซุ้มกอบดรวมกับดิน สร้างเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่คนทั้งประเทศแสวงหาในเวลาต่อมา รู้ไหมว่า พระสมเด็จที่โด่งดังระดับประเทศ มีต้นแบบมาจากพระซุ้มกอกำแพงเพชรนี่เอง